ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังและอยากจะเล่า บทที่หนึ่งฉันจะไม่ปล่อยให้คุณตาย ไฟไหม้ ท้องฟ้าลุกโชกโชนไปด้วยเปลวไฟโลกของซ่งนวลยี่กลายเป็นสีแดงเพลิง เธอนอนหมดแรงอยู่บนเตียงและเฝ้าดูเปลวไฟซึ่งกำลังลุกลามอยู่ที่ข้างๆเตียงของเธอ เตียงของเธอถูกจุดไฟเผามันลุกลามไปจนถึงผ้าห่มหมอนผมแล้วก็มือของเธอ มันเจ็บ มันเจ็บจริงๆ อย่างนี้ก็ไม่ต่างกับการถูกไฟคลอกตายทั้งเป็น เธอรู้สึกเศร้าโศกวันนี้เธอได้รู้ความจริงว่าสามีของเธอที่เธอหลงรักมามากกว่าสามสิบ ปี ที่จริงแล้วเขาชอบผู้ชาย เขาต้องการฆ่าเธอเพื่อไปรักกับผู้ชายคนนั้น ระยะเวลากว่าสามสิบปีเธอเหมือนคนโง่ที่โดนหลอก กลิ่นน้ำมันเบนซินที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศกระตุ้นระบบประสาทของเธอทำรู้ให้ปวดหัวราวกับสมองกำลังจะระเบิดดวงตาของเธอแดงก่ำเนื่องเป็นผลมาจากควันไฟ ถึงกระนั้นเธอก็ไม่หลั่งน้ำตาแม้แต่หยดเดียวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้น เธอไม่เต็มใจที่จะยอมรับสิ่งนี้ต่อให้เธอกลายเป็นผีก็จะไม่มีทางปล่อยคนพวกนั้นที่ทำกับเธอไป จู่ๆประตูที่ไม่เกรียมก็ถูกเตะเปิดจากด้านนอก เธอเห็นร่างร่างหนึ่งเดินเข้ามา ซ่งนวลยี่ เขาเห็นเธอนอนอยู่บนเตียงและพุ่งเข้ามาหาเธอโดยไม่สนใจไฟที่อยู่รอบตัวเธอ เขาพุ่งไปหาเธอด้วยความโกรธและกังวล อู๋ เฉินจิน ซ่งนวลยี่ไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้ และจู่ๆน้ำตาของเธอก็ไหลเมื่อเห็นอูเฉินจินสุดท้ายแล้ว คนที่มาช่วยเธอกลับเป็นคนที่เธอเกลียดที่สุด ทันใดนั้นตู้ที่ถูกไฟลุกไหม้ก็ล้มลงมาทางชายคนนั้น อูเฉินจินถูกตู้ล้มทับลงกับพื้นขาของเขาถูกไฟลุกไหม้ เขาเงยหน้าขึ้นไม่สนใจอาการบาดเจ็บบนร่างกายเขาเดินโซเซตรงเข้าไปหาซ่งนวลยี่ น้ำตาทำให้ดวงตาของซ่งนวลยี่พร่ามัวเธอต้องการให้อูเฉินจินรีบหนีออกไปก่อน อูเฉินจินใช้มือปัดปัดเพื่อดับไฟบนร่างของซ่งนวลยี่และอุ้มเธอขึ้นอย่างระมัดระวัง อยู่นิ่งๆนะฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เมื่อเขาลุกขึ้นร่างกายของเขาก็โซซาโซเซ มีเลือดไหลออกมาจากขาของเขา เขาไม่สนใจมันเลยแม้แต่น้อยอูเฉินจินใช้ร่างกายของเขาบังเปลวไฟและค่อยๆพาเธอเดินไปที่ประตูทีละก้าว ซ่งนวลยี่คร่ำครวญนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นชายคนนี้ในสภาพที่ดูไม่ได้ ผมบนศีรษะของเขาถูกไฟไหม้จนหัวล้าน เนื้อตัวของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลใบหน้าของเขาก็โดนไฟไหม้จนจำแทบไม่ได้ เขาพาซ่งนวลยี่รอดออกมาได้ ทันทีที่เขาก้าวออกจากห้องเขาก็ทรุดลงกับพื้นทันที ขาของเขาไม่สามารถขยับได้อีกแต่เขายังคงปกป้องซ่งนวลยี่เขากอดเธอไว้แน่นราวกับว่าเธอเป็นสมบัติล้ำค่า ในขณะนี้ซ่งนวลยี่รู้สึกราวกับว่าท้องฟ้าถล่มลงมา โลกทั้งใบพังทลายลงทันทีที่ชายคนนี้ปรากฏตัวเธอร้องไห้หนักมากจนเสียงแหบแห้ง อูเฉินจินยิ้ม ความเจ็บปวดบนใบหน้าของเขาทำให้เขารู้ตัวว่าใบหน้าของเขาต้องดูน่ากลัวมากแน่ๆ เขายิ้มและพูดว่า เธอร้องไห้ทำไม เธอกลัวฉันหรอไม่ต้องกลัวไปหรอก ฉันสัญญาฉันจะช่วยปกป้องเธอเอง ซ่งนวลยี่ส่ายหัวและต้องการจะบอกว่าไม่แต่เธอไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาดังๆได้ เขาใช้รอยยิ้มเพื่อปกปิดเสียงที่สั่นเครือ ทันใดนั้นคนกลุ่มหนึ่งก็รีบเดินฝ่าผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบๆเข้ามา พวกเขาตกใจเมื่อเห็นอูเฉินจินในสภาพไม่น่าดู จากนั้นพวกเขาก็รีบเข้ามาดูอาการอูเฉินจินส่ายหัวและส่งตัวซ่งนวลยี่ให้พวกเขา อูเฉินจินพูดว่า พาเธอไปโรงพยาบาลก่อน ซ่งนวลยี่รู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของเขาและเธอก็ถูกส่งตัวให้บอดี้การ์ด เธอหันไปมองทางอูเฉินจินเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นเธอก็กระอักเลือดออกมาเธอรู้ตัวว่าเธอไม่น่าจะรอดแล้ว อูเฉินจินรีบเข้าไปหาเธอเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น อูเฉินจินคว้าข้อมือของซ่งนวลยี่แล้วพูดว่า ซ่งนวลยี่ฉันจะไม่ยอมให้เธอตาย เธอต้องมีชีวิตอยู่กับฉันก่อน ซ่งนวลยี่จะเอื้อมมือมาจับอูเฉินจินแต่มือของเธอก็ห้อยลงอย่างแผ่วเบา จากนั้นดวงตาของเธอก็ค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเธอคือการเห็น อูเฉินจิน พร้อมกับน้ำตาที่ร่วงหล่นจากดวงตาของเขา น้ำตานี้ดูเหมือนจะหยดลงในหัวใจของเธอทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น ฉันขอโทษอูเฉินจิน หากชีวิตหลังความตายมีจริงฉันจะกลับมารักกับคุณ ฉันไม่ต้องการเห็นตระกูลเฉาอีก อูเฉินจินพูด คนที่อยู่ข้างหลังเขาพยักหน้าและพร้อมรับคำสั่งทันที ประโยคเดียวที่กำหนดชะตาชีวิตและความเป็นความตายของตระกูลเฉา อูเฉินจินกลับไปที่ลินวานวิลล่านี่คือสถานที่ที่เขาและซ่งนวลยี่พบกันเป็นครั้งแรก ขาของเขาถูกไฟไหม้จนเกรียมเขานั่งอยู่บนรถเข็นโดยยังคงกอดซ่งนวลยี่ไว้ในอ้อมแขน โลงศพถูกหามมาที่นี่มีผู้คนกลุ่มหนึ่งใช้พลั่วขุดหลุมขนาดใหญ่ภายในสวน หลังจากที่เห็นปู่อุ้มซ่งนวลยี่เข้าไปในโลงศพ ก็ไม่มีใครขยับตัวทำอะไรต่อเลย จัดการให้เรียบร้อย คนเหล่านั้นปิดโลงด้วยความกลัวและกังวลใจอูเฉินจิน กอดซ่งนวลยี่และพูดว่าเธอให้ชีวิตต่อไปกับฉันได้ไหม ถ้าเธอไม่พูดอะไร ฉันจะถือว่าเป็นสัญญา ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังและอยากจะเล่า บทที่สอง การเกิดใหม่ หนาว ความเย็นที่หนาวเหน็บจนแทบหายใจไม่ออกแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของซ่งนวลยี่ เธอลืมตาขึ้นพบว่าตัวเธออยู่ในน้ำ เธอเผลอกลืนน้ำเข้าไป สองสามอึก เธอจึงอดทนต่อความเจ็บปวดจากตะคริวที่น่องของเธอและพยายามว่ายขึ้นจากน้ำ ในที่สุดก็ถึงบริเวณที่สามารถยืนขึ้นได้เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่เธอจะทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยถักถางจากคนรอบตัวเธอ คุณซ่งมาหาแหวนจริงๆด้วย ฉันไม่คิดว่าคุณซ่งที่เรียบร้อยจะมีหุ่นที่ดีแบบนี้ฮิฮินายน้อยเฉาโชคดีมากที่ได้เธอ ดูเหมือนว่าคุณซ่งต้องการแต่งงานกับนายน้อยเฉาจริงๆ เธอทำให้ตระกูลนักวิชาการอย่างตระกูลซ่งอับอายจริงๆ ถ้าพ่อเฒ่าซ่งรู้เข้าแกคงจะโกรธมาก ซ่งนวลยี่รู้สึกเย็นว่าไปทั่วกระดูกสันหลัง เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยรอบตัวเธอ เธอยังไม่ตายเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ นอกจากนี้พวกเขาหมายความว่ายังไงเธอยังไม่ได้แต่งงานกับเฉายูหานเหรอ ทันใดนั้นเธอก็เห็นแหวนที่กำแน่นอยู่ในมือความทรงจำในอดีตก็ท่วมท้นในจิตใจของเธอทันที เธอจำได้ว่าสองวันก่อนที่เธอจะแต่งงานกับเฉายูหาน แหวนมั่นของเธอถูกโยนลงไปในน้ำเธอกลัวว่าเฉายูหานจะโกรธเธอจึงกระโดดลงไปในน้ำต่อหน้าทุกคนเธอค้นหาเป็นเวลาสามชั่วโมงก่อนที่จะพบแหวนวงเล็กนี้ ตอนนั้นเธอเกือบจมน้ำตายเพราะเป็นตะคริวที่น่อง เมื่อเธอพบกับแหวนที่งมหาด้วยความยากลำบากเธอพบว่าเฉายูหานได้เดินจากไปแล้ว เขาไม่รอเธอเลย เมื่อนึกถึงอดีตเธอจำได้ว่าเธอกำแหวนอย่างแรงจนทำให้แหวนเสียรูปเล็กน้อย เฉายูหานไม่ได้รักเธอเลยทำไมเธอถึงไม่เข้าใจทั้งที่มันชัดเจนขนาดนี้ ทำไมเธอถึงตกหลุมพรางของตระกูลเฉาอย่างโง่งม เธออุทิศทั้งชีวิตให้กับเฉายูหานและตระกูลเฉาสุดท้ายเธอก็โดนทุกคนทิ้ง ความเกลียดชังจำนวนมากปะทุออกมาจากร่างกายของเธอ ทำให้คนรอบข้างตกใจในทันทีพวกเขาไม่กล้าที่จะหยอกล้อและเยาะเย้ยเธออีก พวกเขาขมวดคิ้วและมองไปที่ซ่งนวลยี่ที่ยืนอยู่ในน้ำ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ซ่งนวลยี่บีบแหวนแล้วปีนขึ้นฝั่งเธอหัวเราะเยาะและโยนแหวนทิ้งลงไปในน้ำต่อหน้าทุกคน การกระทำนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจมากยิ่งขึ้น สายตาของซ่งนวลยี่กวาดผ่านพวกเขาไปและหยุดอยู่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งในที่สุด อูจือเฟยถอยหลังหนึ่งก้าวเธอรู้สึกกลัวเล็กน้อยจากการจ้องมองของซ่งนวลยี่ และถึงกับพูดติดอ่างว่าอะอะไร เธอกำลังมองอะไรอยู่ ซ่งนวลยี่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เธอเธอเปียกโชกไปทั้งตัว ผมที่ยาวถึงเอวของเธอก็เปียกปอนไปทั่วร่างของเธอ อูจือเฟยกลืนน้ำลายของเธอและพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ถอยหลังเธอไม่ต้องการแสดงความอ่อนแอต่อหน้าผู้หญิงคนนี้ ซ่งนวลยี่เดินมาหาเธอและเอื้อมมือไปกอดเธอไว้แน่นดวงตาของทุกคนเบิกกว้างและแม้แต่อูจือเฟยก็ตกใจมากจนเธอไม่กล้าขยับเช่นกัน ทุกคนรู้ว่าซ่งนวลยี่ชอบเฉาหยูฮานและเกลียดคนตระกูลอูทั้งหมดเพราะอูเฉินจินแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซ่งนวลยี่กอดอูจือเฟยดวงตาของเธอปวดร้าวในชีวิตที่แล้วเธอไม่ได้ขึ้นฝั่งเร็วขนาดนี้ในท้ายที่สุดอูจือเฟยก็เป็นคนลากเธอขึ้นฝั่งเธอเกลียดพี่น้องอูมาทั้งชีวิตแต่ทุกครั้งพวกเขาก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเธอ อูจือเฟยพยายามเรียกสติกลับมาและพูดด้วยความกลัวว่า เธออยากจะทำอะไรกับฉันกันแน่ น้ำเสียงของเธอราวกับว่าเธอกำลังถูกแกล้ง ในตาของซ่งนวลยี่มีรอยยิ้มฉายผ่านเธอวางน้ำหนักตัวทั้งหมดลงบนร่างของอูจือเฟย อย่างหน้าไม่อายและพูดว่าฉันเป็นตะคริวที่ขาเดินไม่ไหวฉันจะต้องพึ่งเธอแล้วล่ะ มุมปากของอูจือเฟยกระตุกเธอพึมพำว่านี่มันน่าลำบากจะตายทำไมเธอไม่ไปหาคนอื่นล่ะ อย่างไรก็ตาม อูจือเฟยก็ยังคงช่วยเหลือเธอ อ๋อใช่สิ วันนี้ฉันจะไปค้างที่บ้านเธอ ถ้าฉันกลับไปสภาพนี้ฉันคงถูกพ่อตีจนตายแน่ซ่งนวลยี่พูดอย่างไร้ยางอายขณะที่เธอนอนหงาย เปลือกตาของอูจือเฟยกระตุกและเธอหันมามองซ่งนวลยี่ ยังสงสัยผู้หญิงคนนี้อาจจะถูกผีสิงหรือเปล่าเธอพูดอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเธออยู่ในบ้านของฉันเธอจะต้องเจออูเฉินจิน แน่นอน เธอเห็นพวกเขาทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอกัน อูจือเฟยก็ต้องการที่จะปฏิเสธเธอในทันทีแต่เมื่อเธอหันกลับมาเธอพบว่าซ่ง นวลยี่หลับไปแล้ว ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังและอยากจะเล่า บทที่สามเตียงที่ไม่คุ้นเคย อูจือเฟยกำลังจะปลุกซ่งนวลยี่แต่เธอก็ไม่อยากรบกวนซ่งนวลยี่เธอถอนหายใจและพึมพำว่า เธอพูดเองนะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็โทษฉันไม่ได้ การพยุงซ่งนวลยี่ทำให้เอวของอูจือเฟยมีอาการเจ็บ เธอก้มลงและอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าเธอดูค่อนข้างผอม แต่ทำไมเธอถึงตัวหนักจัง เมื่อทั้งสองคนกลับมายังบ้านตระกูลอูอูจือเฟยก็โยนซ่งนวลยี่ลงบนเตียงอย่างไม่ตั้งใจ เธอมองไปที่ซ่งนวลยี่ซึ่งยังคงหลับอยู่หลังจากถูกกระทำเช่นนี้ เธอคร่ำครวญและคิดว่าซ่งนวลยี่เป็นคนโง่ที่พยายามขนาดนี้ คุณทรมานตัวเองให้อยู่ในสภาพนี้เพื่อผู้ชายคนหนึ่ง โง่จริงๆ เธอพรึมพรำเบาๆและช่วยซ่งนวลยี่ถอดเสื้อผ้าออกและเปลี่ยนเป็นชุดนอนที่สะอาด ร่างกายของซ่งนวลยี่ไม่เปียกแล้วมันค่อยๆอุ่นขึ้น เมื่อเห็นว่าซ่งนวลยี่นอนหลับสนิทอูจือเฟยจึงไปที่ห้องอื่น กลางดึกซ่งนวลยี่ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำอย่างไรก็ตามเธอครึ่งหลับครึ่งตื่นและตายังปิดอยู่ เธอเดินเข้าไปในห้องน้ำอย่างงุ่มง่ามและหลังจากนั้น เธอก็เดินออกจากห้องไปด้วยความงุนงง เธอคิดว่าเธออยู่ในที่พักของครอบครัวเฉา ดังนั้นเธอจึงเดินตามตำแหน่งของห้องในความทรงจำของเธอ เธอเปิดประตูและเข้าไปยกผ้าห่มขึ้นแล้วนอนลง ในความมืดอูเฉินจินรู้สึกถึงร่างกายที่อ่อนนุ่มในอ้อมแขนของเขา และร่างกายของเขาก็แข็งทื่อไปทั้งตัว ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เธอเข้ามาในห้องของฉันทำไม ทำไมเธอถึงนอนบนเตียงของฉัน คำถามปรากฏขึ้นในใจของอูเฉินจิน คุณส่งตัวเองมาให้ผมชัดๆ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ วันรุ่งขึ้น เสียงกรีดร้องดังมาจากที่พักของตระกูลอู ซ่งนวลยี่ตื่นขึ้นด้วยเสียงนี้เธอขมวดคิ้วอย่างกระวนกระวายและลืมตาขึ้นเพื่อดูเพดานที่ไม่คุ้นเคย เธอลุกขึ้นนั่งด้วยความสยดสยองและมองไปที่อูจือเฟยที่ประตูเธอคือคนที่กรีดร้องเมื่อกี้ เธอชี้ไปที่พวกเขาด้วยนิ้วที่สั่นเทาแล้วถามว่าทำไมเธอสองคนถึงนอนด้วยกัน นี่เป็นเรื่องที่พลิกโลกทัศน์ของเธอแม้ว่าเธอจะรู้ว่าพี่ชายของเธอแอบรักซ่งนวลยี่มาโดยตลอดแต่ซ่งนวลยี่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกใดๆต่อพี่ชายของเธอเลยยิ่งไปกว่านั้นซ่งนวลยี่กำลังจะแต่งงานในวันพรุ่งนี้แล้ว เป็นไปได้ไหมว่าพี่ชายของเธอใช้กำลังกับซ่งนวลยี่ สีหน้าของเธอยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก ซ่งนวลยี่มองดูอีกฝ่ายที่นอนอยู่บนเตียงอูเฉินจินเหยียดแขนขาและนอนบนเตียงอย่างสบายใจแต่เขาไม่ได้นอนมาทั้งคืนและมีรอยคล้ำที่ตาของเขาเล็กน้อย เมื่อเห็นเขาอีกครั้งเมื่อเห็นเขายังมีชีวิตอยู่ดวงตาของซ่งนวลยี่ก็แดงก่ำความทรงจำจากวันวานค่อยๆปรากฏขึ้นในใจของเธอเธอบีบต้นขาของเธอและเธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เธอกลับมาแล้วจริงๆ กลับมาก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น อูเฉินจินอดไม่ได้ที่จะมองเธอเมื่อเห็นดวงตาสีแดงของเธอเขาก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเขารู้สึกสับสนและอยากจะอธิบายแต่สุดท้ายเขาก็ยังคงใช้น้ำเสียงที่น่ารำคาญตามปกติเขาจงใจพูดว่าร้องให้ทำไมผมจะรับผิดชอบคุณเองผมขอแต่งงานกับคุณไม่ได้เหรอ เขารีตาและรอให้เธอโกรธจัด เขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะปรากฏตัวในอ้อมแขนของเขา ซ่งนวลยี่โผล่เข้ากอดเขาและร้องให้เงียบๆน้ำตาของเธอเปียกโชกหน้าอกของเขา อูเฉินจินตื่นตระหนกนี่เธอทำไมถึงร้องไห้ เมื่อเห็นว่าเธอยังร้องให้เขาก็ได้แต่ลูบหลังเธอเบาๆและเกลี้ยกล่อมเธอ ทำตัวดีๆอย่าร้องไห้นะ ใครจะไปรู้ว่าคำพูดเหล่านี้จะทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม น้ำเสียงของเธอทำให้หัวใจของเขาแหลกสลาย อูเฉินจินรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอสั่นสะท้าน เขาขมวดคิ้วเมื่อความโกรธพุ่งพล่านเขาอยากจะฉีกคนที่ทำให้เธอร้องไห้เป็นชิ้นๆแม้ว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นเขาก็ตาม